โอเค เพลงดาวนะครับของ Loso เพลงนี้มีคอร์ดนะครับอยู่ 2 คีย์นั่นคือคีย์ D major นะครับในบางท่อนแล้วก็คีย์ D minor ในส่วนของโซโล่นะครับจะเป็นคีย์ D minor นะครับก็คือคอร์ด D minor B flat C แล้วก็ D minor สลับกันไปนะครับท่อนแรกสไลด์เข้ามา ช่องที่ 19 นะครับสาย 3 สไลด์เข้ามา แล้วก็ 18 20 แล้วก็ดันสาย หยุดสายตรงปลายเสียงนิดนึงนะฮะ เนี่ยเราย้อนกลับมาคืน19 18 20 17ดันสาย 15 17เนี่ย17ดันสาย15 17สาย3แล้วก็13มา14แล้วก็15ช่องที่ สาย2ประมาณนี้ครับประมาณนี้ตามไม่ทันนะครับลองแกะดูด้วยหูด้วยนะครับต่อไปจะเล่น arpeggio ใน C shape นะครับ เนี่ยจับคอร์ด C shape B flat ตัวเนี้ย คอร์ด B flat นะครับรูปร่างของ C shape บางคนอาจจะงงเรื่องทฤษฎีนิดนึงเอาเป็นว่าจับแบบนี้ฮะเหมือนคอร์ด C ตรงนี้แหละ เนี่ย เหมือนคอร์ด C เลยนะครับเลยเรียกว่า C shape ต่อไปก็คอร์ด C นี่คอร์ด C จริงๆนะฮะ แล้วก็วางชี้ท่าไปตัวนี้เป็นเหมือนคอร์ด C นะครับคือไล่มาทีละตัวเลย แล้วก็ hammer on pull off เอ้ยดีด สไลด์มา C เนี่ยแต่ว่ามันจะสลับโน้ตได้นิดหนึ่ง สาย2สาย3สาย2แล้วสาย3สไลด์15ดันสาย ต่อไปนะครับช่องที่17สาย2 15 17เนี่ยพูออฟมา แล้วก็ดีด15 16 10 20เนี่ย เอ้ย17 18 20นะครับพูดผิด แล้วก็นิ้วก้อยเนี่ยกดช่องที่20สาย1ต่อไปนะครับสไลด์นะครับ พูออฟเนี่ย20 19 20 18โอ้พูดผิด20 18 19 17แล้วก็สไลด์มา จาก19มา17แล้วพูออฟมาที่15เนี่ย แล้วก็17 15 17 15 10 13ประมาณนี้ครับ ต่อไป B flat เหมือนเดิม สไลด์มา15 13แล้วก็สุดท้ายก็สไลด์มา19สาย3นะฮะ19สาย4แล้วจบที่10นะครับสาย5มาช่องที่8สาย5สไลด์มา12จาก10มา12กลับมา10แล้วก็12มา13มา12คืน ตื้อ ตื้อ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  ประมาณนี้ครับเพลงนี้ก็จะมีพวกลูกของการดันสายแล้วก็ Arpeggio น่าสนใจ นะครับน่าสนใจมาก เพราะว่าตอนผมแกะเพลงนี้เนี่ยอยู่แค่ปวช2นะครับปวช2ได้ ก็ช่วงนั้นก็เริ่มหัดเล่นเป็นวงละเริ่มตั้งวงแล้วก็แกะเพลงรู้สึกว่าโลโซเพลงนี้ผมแกะ หลายเพลงนะครับไม่รู้ว่าแกะทั้งอัลบั้มหรือเปล่านะครับแต่ว่าแกะหลายเพลงทีเดียวเท่าที่เราจะแกะได้ตอนนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเธออย่าบอกว่าเสียใจดาวอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับแล้วก็จริงๆเพลงนี้ผมเคยทำสอนไปหลายปีแล้วแหละแต่ว่าภาพมันเก่าแล้วอันนี้เลยอัปเดตให้ดูนะครับว่าเป็นไงพอดีมีคนที่อยู่ในกลุ่มเรียนเนี่ยเขาถามมาเกี่ยวกับเรื่องของ การเล่นคอร์ดเพลงนี้ก็เลย คิดถึง <laughs> คิดถึงก็เลยลองกลับมาทวนดูนะครับกลับมาทวนดูโอเคเดี๋ยวผมเล่นกับเพลงให้ดูอีกสักรอบก่อนไปแล้วกันนะครับ เนี่ย